สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหากลุ่มในการแชร์ประสบการณ์ความรู้และสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในเกม Clash of Clans Thailand ผมได้มีการสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา ซึ่งใครสนใจสามารถจอยเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันได้นะครับ ตอนนี้ทางผมได้มีการสร้าง community เพื่อเป็นแชทแทนการแชทโลกที่ขาดหายไปในเกม Clash of Clans สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากร่วมเข้ามาพูดคุยสามารถจอยกันเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าต้องมีการให้เกียรติไม่มีการเหยียดสามารถคุยเฮฮาแซวกันได้ ตามพื้นฐานของการให้เกียรติกันครับ
สวัสดีครับ ไอดี RaiSaRaTH นะครับผมวันนี้ก็จะมาตีลีก Legend เนาะเซตทหารที่ผมใช้ก็เป็นปู่เจวอลลูกไฟบาบาเลียนธนูนะครับเดี๋ยวมาดูไม้แรกของวิดีโอนี้กันเนาะผมวอร์มมือไว้แล้วนะ เพราะว่าผมเล่นบาบาเลียนธนูมันต้องวอร์มมือหน่อยนะครับ ถ้าไม่วอร์มนี่ น่าจะจบไม่สวยนะครับ โอเคลงเจตรงนี้เนาะ เตรียมล่องหนนะครับ เจ็ดก็ลงเลยนะครับปึ๊บ ผมชอบลงพลาดนะช่วงเนี้ย ไอ้ตรงเจเนี่ย ถ้าจะพลาดนะ ส่วนใหญ่ไม้ที่พลาดจะพลาดตรงลงเจนี่แหละครับจึ๊บ โอเค อยู่ในวงอยู่นะสวยจัดนะครับ ยิงจ่อผมไปไหม อืม ผมเตรียมรีคอร์นะครับ มาเอาแค่นี้นะ จึ๊บ ปูลงฝั่งนี้ ตามด้วยนางฟ้านะครับ ซูเปอร์วาเลียนตรงนี้เนาะ ดูปู่ไปทางนู้นนะครับลงซูเปอร์วาเลียนฝั่งนี้แล้วเจ๊กด skill นะครับ อ่าลงระเบิดก่อนเลยนะ golem ปื๊บไปปึ๊บหนี รถ โอเค ผมโยนไปข้างในตรงนี้แล้วกัน โยนนะครับเขย่า ปึ๊บ ระเบิด หนีนักล่าฆ่าหัวไป โอเคผมเขย่าด้านในนะครับเพราะกำแพงชั้นนี้มันแหกอยู่แล้วเนาะ ผมน้ำม่วงไปนะครับ ยาพิษ คิงคิงคิง โอเคคิงสวยผมกด skill คิงนะครับ บอลลูนให้ปูหน่อยเนาะบอลลูนตรงนี้นะครับ ปึ๊บลองหนให้ปูนะ กด skill queen นะครับถมน้ำม่วงไปเลยเนาะจึ๊บ ลงธนูตรงไหนได้บ้างเนี่ยขอลองเช็คนะครับว่าผมลงธนูตรงไหนได้บ้างนะ จึ๊บไม่ได้เลย โอเค บาบาเลียนไปนะครับ ธนู สวย บาบาเลียนธนู บาบาเลียนนะครับบาบาเลียนบาย แล้วก็ธนูตรงนี้เนาะ เรียบร้อยนะครับบ้านหลังนี้ผมก็ได้สามดาวแล้วเนาะ อ่า ได้วอร์มมือนิดนึงนะตีดีขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันนะ ปึ๊บ โอเค ขอทหารนะครับ โอ้ไม่ได้ขอทหาร ต้องกลับไปขอทหารนะ อะไรกันเนี่ย สลับตัวไปสลับตัวมาเล่นๆกันเนาะ ปึ๊บ ขอทหาร ไป ส่งทหารนะครับ แล้วก็ลุยเนาะ โอเค ไปครับ บ้านหลังนี้ เจ๊ลงตัดด้านนี้นะครับ ปึ๊บ เตรียมล่องหนนะ ล่องหนนะครับ ปึ๊บ โอเค สวยนะ ผมอยากได้เสามรณะนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ตัดไงก็ได้ให้โยนเข้าไปได้นะครับ จึ๊บ โอ้ย เร็วไปนิดนึงนะ จะเหนื่อยนะเนี่ย เพราะมันจะโผล่ไวนะ ปั๊บ นั่นไง ลองหนตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมอาจจะต้องรีคอร์แล้วไหม ยังได้อยู่นะ ตัดตรงนี้ข้างนอกเหรอ รีคอร์ไปเลยนะครับ ผมต้องล่องหนตรงนี้ ชึบ ชึบ ปู โยน เขย่า ปึ๊บ นางฟ้า super barbarian เจ๊กด skill King Queen Golem มาตรงนี้นะครับ จึ๊บ หนีไปสองก่อนเนาะระเบิด รถ ดูปู่สักหน่อยนะ บอลลูนให้ปู่หน่อยนะครับ ระเบิดไป เขย่าตรงนี้นะครับ อืมตัดสินใจถูกไหมเนี่ยที่ไปเขย่าตรงนั้นนะ หนีไปสามนะครับ ไปไปไป ผมมะม่วงไปนะครับ กด skill King ไปเลยเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ บอลลูน เดี๋ยวผมลองธนูตรงนี้ก่อนนะ โดนนะครับ แต่ว่าบ้านหลังนี้เราหล่อยไม่ได้เลยนะ โอเค กด skill Queen เลยดีไหมกด skill Queen นะครับ บอลลูนตรงนี้เนาะ barbarian ธนู นักล่าค่าหัว ยาพิษลงตรงนี้นะ เออ น้ำม่วงลงตรงนี้นะครับ จะยาพิษเฉยเลยนะ เอ้ย ได้ไหม โอ้ย ไม่ได้นะ เจอ King ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมั้ง เป็นสิ โอ้ย ผมพลาดนะ ผมลืมดูว่าข้างบนมันเหลือ King เนาะ มันพลาดเลยนะครับ จริงๆบนเหลือคิงนอกน้ำยาม่วงมาช่วยปู่นะ เออคิดอะไรอยู่เนี่ย พลาดแบบรายละเอียดคือสายเนี้ยมันต้องรายละเอียดเป๊ะเนี่ยเนาะพลาดนิดนึงคือพลาดเลยนะครับ ขอสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม สักสามสิบถ้วยก็ยังดีนะครับ โอ้โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวอ่าน่าจะได้ยี่สิบเก้าถ้วยไหมเนี่ยประมาณนี้ ต้องเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองนะถึงจะได้สามสิบ พลาดเฉยนะครับ พลาดแบบลืมเนาะ ลืมดูว่าคิงยังอยู่นะครับ เรียบร้อยเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูบ้านหลังถัดมานะครับผม ปึ๊บ บ้านหลังถัดมา เอาลงต่อเลยนะครับปึ๊บ โอเค บ้านหลังนี้เอาเจ๊ลงตรงนี้นะครับ เตรียมล่องหนเนาะ เจ็ดก็ลงนะครับปึ๊บ ได้ป้อมใหม่ คิดว่าจะได้อินโฟนเอ่อเสามรณะด้วยนะครับ ปึ๊บล่องหนนี้ โอเค อ่าปาเสามรณะต่อสุดยอดนะ ล่องหนอีกหนึ่งทีได้เสามรณะแน่ๆนะครับ เมื่อกี้ไม่น่าพลาดเนาะไม้เมื่อกี้ ลืมดูจริงๆนะ ดีคอยนะครับ ปู่ลงฝั่งนี้นะครับตามด้วยบอลลูน ตา <laughs> มด้วยนางฟ้านะครับผมลืมไป พูดจนชินเนาะ เอา super barbarian ฝั่งนี้ เจ๊กด skill King นะครับ queen จึ๊บ ไปหนีแค่สองเนาะ หนีลง ระเบิด barbarian ธนู ระเบิดรถนะครับ โอเค ผมเขย่าตรงนี้ก่อนนะ หนีไปอีกสามนะครับ ผมมะม่วงเลยเนาะ ลองหนตรงนี้ ปู่โยนเขย่าตรงนี้ กด skill King ปู่ตามแล้วนะครับ มะม่วงตรงนี้เนาะ ไหนๆปู่ก็ตามมานะเอาบอลลูนไปนะครับ barbarian ธนู อ้าวผมยังไม่ได้ใช้ยาพิษเลยนะ เรียบร้อยไม่ต้องใช้แล้วนะครับยาพิษ queen ผมอยู่ไหนนะกด skill queen นะครับ โอเค ผมลงธนูตรงลงธนูยังไม่ได้นะ อ่าได้แล้ว Barbarian ธนูลงตรงนี้ได้แล้วครับ ผมมอนต้าไปยิงธนูแล้วเนาะยิงหนีแล้วนะ โอเค ลง Barbarian ธนูตรงนี้นะครับ กลับมาเล่นมันก็แม่งๆกันเนาะต้องมาจับจังหวะเหมือนกันนะครับเพราะมันตียากกว่าลาวาบอลลูนนะ ลาวาบอลลูนมันยังพอมีช็อตพลาดและแก้กลับมาได้เนาะ แต่ Barbarian ธนูนี่พลาดคือพลาดเลยนะครับ แค่คิดพลาดอะจบเลยอะเมื่อกี้ผมก็โอเคนะแค่คิดพลาดแค่ลงน้ำมวกพลาดผิดจุดครับจบจบเลยเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยวมาดูไม้สุดท้ายของวิดีโอนี้กันนะ จึ๊บ สลับไปนะครับ โอเคครับ ไปลุยนะครับ หน้าบอจริงเชียว ไม้นี้ อืม ไม้นี้ตียากนะ เหมือนบังคับให้เราต้องเข้าทางนี้เนาะ เข้าฝั่งนู้นไม่ได้นะครับ เข้าฝั่งนู้นตอนท้ายจะเหนื่อยนะเพราะเรายิ่งเล่น Barbarian ธนูด้วยเนาะ ยิ่งไม่มี damage เลยนะครับ damage นี่มีแต่ฮีโร่อย่างเดียวเลยนะ แล้วฮีโร่เหนื่อยเราเหนื่อยแน่ๆนะครับ โอเค ต้องตัดตรงนี้เนาะตรงนี้มัน damage มันเยอะนะครับ จึ๊บ ได้เสาไฟอีก แล้วก็น่าจะอันนี้ จิ้งจอกตาย recall เลยนะครับถ้าจิ้งจอกตายนี่อยู่ไม่ได้นะ ปู่ลงฝั่งนี้นะครับ ตามด้วยนางฟ้าเนาะบอลลูนไปหน่อยนึงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงยาพิษนะ ปึ๊บตรงนี้ golem อ่า king golem นะครับปึ๊บ หนีไปสองก่อนเนาะป้อมตรงนี้ไม่หนักมากนะครับ super barbarian ตรงนี้เจ๊กด skill นะครับ ลด ระเบิดหนึ่งระเบิดสอง barbarian ธนู หนีไปสามนะครับเขย่ารอเนาะ จะโยนยังไงดี โถมน้ำม่วงเลยนะครับ อืม กด skill king เลยนะ ลองหนตรงนี้ตรงนี้ โยนปูนะครับเขย่ากด skill queen โถมน้ำม่วงไป โอ้แล้วผมลงน้ำม่วงไม่สวยด้วยนะ แทนที่จะลงน้ำม่วงไปให้โดนหมีเนาะ โอเคพอได้อยู่นะครับ ลง barbarian ตรงนี้ ธนูนะ จึ๊บจึ๊บ โอเค ธนูเรายังหลอยได้อยู่เนาะ บอลลูนเราลงไม่ได้นะเดี๋ยวผมเอาลงบอลลูนตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะไหนๆมันก็ลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อ่าธนูเราหลอยตรงนี้ได้ บาบาเลียนนะครับ ธนู อันนี้ลงนักล่าค่าหัวไปเลยเนาะพอเลือดมันเยอะนะครับ เอาลงมาแทงให้ธนูแล้วนะ บาบาเลียนธนูเรียบร้อยนะครับบ้านหลังนี้ผมก็ได้สามดาวเนาะ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมผมจะมีไลฟ์สดเกือบทุกวันช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะครับ ก็ใครอยากดูไลฟ์สดก็มาตามลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้เนาะ สำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสวัสดีครับผม